อ้าวป๊อปปาล์มเฮ้ยมีอะไรให้บริโภคบ้างวะ มีไหม
ไอ้เบนซ์มึงนี่จมูกดีจริงๆเลยนะ รู้เวลากินข้าวของบ้านกูด้วย มีไว้แต่ไม่พอสำหรับมึง
โธ่ไอ้ป๊อปมึงอย่าขี้งกไปหน่อยเลยนะ เดี๋ยวกูทำงานแรกให้ก็ได้นะนะเดี๋ยวกูทำงานแรกให้เดี๋ยวถูพื้นให้
อืมก็ได้นะเออพี่ป๊อปงั้นเราไปซื้อของเพิ่มกันดีไหมอ่ะ พี่เบนซ์งั้นยังไงเดี๋ยวช่วยฝากถูพื้นรอหน่อยแล้วกันนะ
ได้จ้ามมปห
อุ้ยทำให้ลำบากตลอด
เฮ้ยเดี๋ยวก็กลับซะเลยนี่ โอ้พูดอย่างนี้เดี๋ยวกลับเลยนะ
กลับดิ
เออไม่กลับแล้วถ้างั้นเปลี่ยนใจ
เห็น เฮ้ย เป็นอะไรของมึงเนี่ย
ตกใจตกใจเออเปล่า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 ไม่ได้เป็นไรเออมึง ไม่ไม่ไปซื้อของแล้วเหรอวะ ของ
ไปกูไปกูลืมกระเป๋า มึงเป็นอะไรเนี่ยพูดจาตะกุกตะกักดูมีพิรุธนะ
เปล่าไม่มีไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวถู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 บ้านให้นะถูถูบ้านให้
เอาให้สะอาดนะเว้ย
โอเค
เบนด้วยกับข้าวพร้อมแล้วมามากินข้าวมา
ฮะ ฮะ เออว่าไงนะ
อะไรของมึงวะทำไมต้องเสียงดังด้วยเนี่ยแปลกๆนะมึงเนี่ย
เออนั่นดิฝันเป็นเจ้าเข้าเลยนะ
โอ้เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
มึงไม่สบายปะเนี่ยให้กูพาไปหาหมอไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกกูสบายดี
เออไม่เป็นไรก็ดีแล้วมามากินข้าวแล้ว
ฮะ
กินข้าว
โอ้ โอเค
มากิน เฮ้ยเบน
เฮ้ยเปล่านะ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลยมึงไม่เป็นไรแน่นะปกติปะเนี่ย
เปล่าเปล่าเปล่าไม่มีอะไร
แต่อย่างเงี้ยหนูว่าไม่ปกติสุดๆเลยอะ
เอ้าพี่ไม่ได้เป็นไรนะพี่ดูไม่ปกติเหรอพี่ธรรมดามากเลยพี่ไม่ได้เป็นไรเลย
โอ๊ยโอ๊ยตายแล้วพี่เบนน้ำหกขนาดนี้ก็ต้องถูพื้นใหม่พอดีอะ
โอ้พี่อิ่มแล้วอ่ะพี่ขอโทษนะขอโทษเดี๋ยวพี่ไปงีบก่อนนะพี่อิ่มแล้ว
มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยโอ้ย
ไม่รู้สิเพื่อนพี่นะไม่ใช่เพื่อนหนูจะรู้ได้ไง
ก็ปกติมันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้
เฮ้ย พี่ป๊อป พี่เบนเขาแปลกๆนะเนี่ย หรือว่า บ้านเราจะมี เฮ้ยหนูกลัว
ไม่มีหรอกป้ามพี่ว่าก็คงเป็นเพราะจมูกมันนั่นแหละ เพราะ ช่อง จมูกมันนั่นแหละ อย่าขำสิพี่ว่าก็เป็นเพราะจมูกมันนั่นแหละพอจมูกมันใหญ่ช่องรับลมเยอะพอมันดมสารอะไรเยอะๆมันก็จะร้อนอย่างเงี้ย ไปล้างจานกัน
เหม็นอะไร
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่งั้นมือไม้จะสั่นแบบผมได้